สวัสดีครับผมมาลองเสียงลำโพง YAMAHA ครับ เป็นรุ่น NS 70นะครับผมนี่นะ
I've got sunshine
อันนี้ก็จะเป็นหน้ากากเขาเลยนะฮะ
on a cloudy day.
อินเตอร์ receiver stereo ที่ใช้ลองเป็น Onkyo ครับผม TX นะฮะ8020 นะฮะ
I've got
นี่ครับลดเสียงนะฮะเพิ่มเสียงนะฮะ
I guess
ขออนุญาตฝากร้านนิดนึงครับไลน์เฟซบุ๊กนะช่องทางการติดต่อครับร้านเปิด9โมงครึ่งปิด5โมงเย็นร้านอยู่ทุกวันศุกร์ครับ
this way, my God.
สภาพสวยมากนะครับ ไม่มีตำหนินะฮะ
Talking about my guy,
เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะฮะแต่ละข้าง
my guy. I've got so
นี่นะฮะสวยเลยนะฮะ
much honey
ที่เบอร์เรียงกันด้วยนะครับ 07 กับ 08 นะครับ Made in Malaysia นะฮะ
I've got a sweeter song
นี่นะครับ
than the birds in the tree.
นี่ 08 นะฮะ
I guess you say what can make me feel this way, my guy. I'm talking about my guy, my guy.
เสียงดีมากนะฮะ
Hey, hey, hey.
โอเคครับผมสวยมากๆเสียงดีมากๆครับผมขอบคุณครับ
I don't need no money.